สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายสรุปชวนคุยของการ์ตูนเรื่อง Blue Lock ในตอนที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ชื่อตอนว่าสมการของการวิวัฒนาการ เนื้อหาในตอนนี้ก็กำลังน่าสนใจเลยครับและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ณ ปัจจุบันช่องการ์ตูนเรื่อยๆเปื่อยๆช่องนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับคอนเซปต์ของช่องเราจะเน้นการพูดคุยวิเคราะห์ในส่วนเนื้อหาของการ์ตูนนั้นๆและเพื่ออรรถรสความสนุกในการอ่านของเพื่อนๆผมจะไม่พยายามใส่รสนิยมอคติความไม่พอใจลงไปในเนื้อหาแต่ถ้าจะมีก็อยากจะให้มีเพียงแค่ความสนุกเท่านั้นเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากสนับสนุนช่องก็สมัครกันเข้ามาได้ส่วนท่านไหนไม่สะดวกแค่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันก็ยินดีครับสำหรับฉบับลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่อง บลูล็อค ณตอนนี้ก็ออกมา ยี่สิบหก เล่มแล้วเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อมาอ่านกันได้ฉบับลิขสิทธิ์เป็นของสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจมีทั้งแบบฉบับหนังสือการ์ตูนและอีบุ๊กในแอปของวิบูลย์กิจครับเอาล่ะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าความเดิมในตอนที่แล้วอิซางิที่เห็นการเล่นที่เหนือมนุษย์ของโลกิทำให้เขาเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วถึงความต่างชั้นของระดับระหว่างตนเองและเหล่าผู้เล่นอัจฉริยะสิ่งนี้ทำให้อิซางิรู้สึกสิ้นหวังต่อเส้นทางในอนาคตเป็นอย่างมากแต่อีกด้านหนึ่งเอโกะกลับรู้สึกยินดีที่อิซางิชนเข้ากับทางตันเพราะนี่คือหนทางสู่สมการของวิวัฒนาการและเรื่องราวของตอนที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ก็เปิดฉากขึ้นตามกฎธรรมชาติทั่วๆไปแล้วทุกสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้จะได้ยีนครึ่งหนึ่งมาจากพ่อและแม่ของตนเองนั่นก็เลยทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นคือส่วนผสมลักษณะบางอย่างที่เหมือนกับพ่อและแม่ผู้เป็นต้นแบบอย่างเห็นได้ชัดแต่อย่างไรก็ตามบางครั้งก็มีข้อผิดพลาดในการคัดลอกยีนเกิดขึ้นนั่นก็เลยทำให้สิ่งมีชีวิตที่เกิดมาเกิดมาพร้อมกับลักษณะที่พ่อและแม่ไม่มีเช่นตัวพ่อแม่เตี้ยแต่ตัวลูกสูงตัวพ่อแม่สูงแต่ตัวลูกเตี้ยตัวพ่อแม่ช้าแต่ตัวลูกเร็วหรือตัวพ่อแม่มีจิตใจเข้มแข็งแต่ตัวลูกมีจิตใจที่อ่อนไหว อืมจะว่าไปแล้วการเกิดมาในลักษณะที่ว่าตัวลูกออกมาไม่เหมือนกับตัวพ่อแม่ที่เป็นต้นแบบจะเรียกว่าเป็นการกลายพันธุ์ไหมฉันว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกนะแต่ก็คงใกล้ๆเคียงนั่นล่ะซึ่งหลายๆกรณีที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้สิ่งมีชีวิตที่เกิดมากลายพันธุ์จากยีนพ่อแม่มักจะถูกคัดออกเพราะความแตกต่างที่มากเกินไปหรือไม่ก็ไม่สามารถแข่งขันกับตัวอื่นๆได้สุดท้ายก็อาจจบลงโดยที่สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์นั้นตายไปโดยที่ไม่ได้ส่งต่อยีนของตัวเองให้กับรุ่นต่อไปแต่ในบางกรณีที่เกิดขึ้นได้ยากแต่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นั่นก็คือหากว่าสิ่งมีชีวิตที่เกิดมากลายพันธุ์นั้นบังเอิญว่าเกิดมามีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมรอบๆอย่างพอดี ซึ่งความแตกต่างนั้นสามารถถูกใช้ให้เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตอย่างเห็นได้ชัด ยีนนั้นๆจะขยายพันธุ์ผ่านการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ทำให้ต่อมายีนที่ในอดีตถูกมองว่ากลายพันธุ์กลายมาเป็นมาตรฐานใหม่ของสายพันธุ์ทั้งหมด วัฏจักรทางพันธุกรรมแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้น จะแตกต่างจากสายพันธุ์ดั้งเดิม แบบสิ้นเชิงชนิดที่เหมือนมาจากคนละโลกเลย เช่นสายพันธุ์ดั้งเดิม มีแค่หัว แต่ว่าสายพันธุ์ใหม่จะมีทั้งหัวแขนและลำตัวไปเลย นั่นล่ะคือสิ่งที่เรียกว่าการวิวัฒนาการ เอโกะนั่งอยู่บนเก้าอี้อธิบายทฤษฎีทั้งหมดให้กับอัลลีที่ยืนอยู่ข้างๆฟัง เธอฟังไปในใจก็รู้สึกทึ่งจนเผลออ้าปากค้าง จากนั้นก็พูดออกมาอย่างตื่นเต้นว่า ว้าว อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วค่ะ ทฤษฎีที่คุณว่ามันก็เหมือนกับการที่พิก้าสามารถกลายร่างเป็นพิกาจูแบบนั้นใช่ไหมคะ อัลลีมั่นใจแบบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเธอเข้าใจถูกต้องแล้ว เอโกะฟังก็ทำหน้าเอือมพร้อมกับตอบกลับไป อัลลีจัง ผู้ใหญ่ที่หยุดเรียนรู้น่ะ มักจะถูกธรรมชาติคัดออกไปนะที่เธอพูดมาเมื่อกี้มันไม่ใช่วิวัฒนาการ แต่มันคือการโตเต็มวัยของพิก้าที่กลายเป็นพิกาจูได้ เพราะค่าความสนิทกับผู้เป็นเทรนเนอร์เพิ่มขึ้นต่างหากล่ะ เอโกะอธิบายด้วยน้ำเสียงเย็นชา คำตอบของเอโกะทำให้อันลิที่เผลอปล่อยไก่ตัวเบ้อเริ่มในความเข้าใจผิด ก็ห่อตัวรีบลงด้วยความเขินอาย อ่ะอ๋อค่ะค่ะ ครั้งหน้าฉันจะพยายามให้มากกว่านี้นะคะ น่าอายชะมัดเลยนะฉันเนี่ย อันลิตอบอึกอัก จากนั้นเธอก็รีบแก้เขินด้วยการรีบวกกลับเข้าเรื่องอย่างทันทีเอ แล้วว่าแต่ว่าวิวัฒนาการที่คุณเอโกะพูด ถ้าเปรียบในวงการฟุตบอลแล้ว มันจะออกมาเป็นอย่างไรล่ะคะ อันลีถามด้วยแววตาจริงจัง เอโกะทำการขยับท่านั่ง เอนคอพิงพนักเพื่อให้ตัวเองนั่งสบายขึ้นบนเก้าอี้ เพราะจากนี้เขาจะต้องทำการอธิบาย เรื่องที่อาจจะฟังแล้วเข้าใจยากเกินไปสำหรับนักเรียนหัวช้าอย่างอันลี อืม นั่นสินะ ต้องบอกเธอก่อนนะว่า ทฤษฎีที่ฉันจะพูดต่อจากนี้ คือสิ่งที่ฉันคิดขึ้นมาเองคนเดียวนะแต่ว่าวิวัฒนาการต่างๆที่สังคมมนุษย์ต้องเผชิญอยู่ในแต่ละยุคแต่ละสมัย โดยพื้นฐานแล้วมันก็เหมือนกับสิ่งนี้นี่แหละ และเพื่อที่จะให้เธอเข้าใจได้มากขึ้น ฉันจะขอยกตัวอย่างการวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นในสังคมของมนุษย์ก่อน มนุษย์น่ะมีความเฉพาะต่างกัน ต่างคนต่างก็เกิดมาพร้อมกับลักษณะนิสัยที่ไม่เหมือนกัน แต่ละคนก็มักจะมีสิ่งที่คนอื่นไม่มีเป็นเรื่องปกติ และเมื่อมนุษย์เกิดมาแล้ว มนุษย์ก็ต้องเติบโตโดยใช้ชีวิตพบเจอกับเรื่องต่างๆที่ยากจะเข้าใจ ต้องเจอกับความยากลำบากในการใช้ชีวิตของแต่ละคน ซึ่งการใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาที่เกิดขึ้นนั้น ในบางกลุ่มคน ก็อาจจะเป็นตัวการที่ทำให้สังคมของมนุษยชาติ เกิดวิวัฒนาการขึ้นมาได้ พื้นที่นั้นก็คือพื้นที่ของเหล่าคนที่แตกต่าง พวกเขาจะมีทักษะพื้นฐานทางร่างกาย และความคิดเฉพาะที่ต่างออกไป แต่ก็มีบางคนเท่านั้นล่ะ ที่จะสามารถแสดงสิ่งที่ตัวเองมีออกไปสู่โลกภายนอกได้ ยกตัวอย่างเช่น บุคคลในตำนานของวงการต่างๆ อย่างเช่นนักร้อง นักวิทยาศาสตร์ นักศิลปะ หรือว่านักเขียนเป็นต้น สิ่งที่คนเหล่านี้ทำก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง หรือเพิ่มคุณค่าบางอย่างให้กับโลกใบนี้อย่างมีนัยสำคัญมากๆ ลองนึกถึงผลงานของพวกเขาที่ก่อเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ผลงานระดับที่ใครๆก็มองว่าเป็นยิ่งกว่าการปฏิวัติวงการ เพลงดังๆที่ขับกล่อมโลก นวัตกรรมใหม่ๆ หนังชั้นยอดนิยายชั้นเยี่ยม เบื้องหลังของสิ่งเหล่านี้เกิดจากกลุ่มคนที่มีความแตกต่างจากคนปกติทั่วๆไปทั้งนั้น อย่างไม่ต้องสงสัยเลย บุคคลที่มีคุณสมบัติเหล่านั้นก็คือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าอัจฉริยะนั่นแหละฟังแล้วก็ดูเป็นเรื่องดีนะ แต่ว่าการเป็นอัจฉริยะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด เพราะสำหรับสังคมปัจจุบัน นวัตกรรมสิ่งเหล่านั้น อัจฉริยะไม่สามารถทำมันได้ด้วยตัวเองคนเดียวทั้งหมด คุณสมบัติของอัจฉริยะต้องมีคนนอกสักคนมาค้นพบก่อน ต้องมีคนที่เข้าใจคุณค่าของมัน และสามารถสื่อสารมันให้โลกได้รับรู้ โดยการเพิ่มความเป็นไปได้ และสร้างความรับรู้ซ้ำๆ พวกเขาคือผู้ที่ทำให้ผลงานของอัจฉริยะ กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกใบนี้ไป แบบที่ไม่มีใครรู้เนื้อรู้ตัวเลย ผู้ที่ทำสิ่งนั้นเรียกว่าผู้มีพรสวรรค์ เอโกะอธิบายยาวแบบรวดเดียว เมื่อฟังจบอันลิก็รู้สึกเห็นภาพมากยิ่งขึ้น จนเผลออุทานออกมาอย่างตื่นเต้น อ่ะ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ความสามารถและผลงานของอัจฉริยะเหล่านั้น พอคนเราเริ่มชินก็จะมองว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาธรรมดาทั่วๆไป แบบที่มนุษย์เป็นอยู่ทุกวันนี้สินะคะ เอิมต้องเรียกว่าความธรรมดาธรรมดาที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ หลายอย่างมันคือสิ่งที่ถูกคนมองว่านี่คือนวัตกรรมของอัจฉริยะในอดีต แบบนั้นฉันเข้าใจถูกใช่ไหมคะ อันลิถามย้ำเพื่อความแน่ใจ เอโกะพยักหน้า ถูกต้อง ฉันคิดว่าวัฒนธรรมของมนุษย์ยังคงวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องในลักษณะนั้น ทีนี้เราก็กลับมาที่วงการฟุตบอลกัน สิ่งที่เธอสงสัยนั้นสามารถตอบได้ว่า อัจฉริยะที่มีความสามารถทางด้านร่างกายผิดมนุษย์มนา กับการเล่นที่น่าตื่นเต้นชวนหลงไหล จนกลายมาเป็นความโดดเด่นที่ทิ้งห่างคนอื่นไปไกลนั้น สามารถถูกต่อกรได้ด้วยนักเตะพรสวรรค์ที่ทำการวิเคราะห์ความอัจฉริยะนั้นจนทะลุ และหาแท็กติกใหม่ๆมารับมือ หรือไม่ก็ใช้ข้อมูลสถิติทั้งหมดทำการตอบโต้อัจฉริยะกลับไป แต่ก่อนที่จะทำแบบนั้นได้ ผู้เล่นพรสวรรค์คนนั้นจะต้องมั่นใจ เชื่อมั่นในตนเองก่อน ว่าแท้ที่จริงแล้วตัวเองไม่ได้มีคุณค่าน้อยไปกว่าอัจฉริยะเลยสักนิด ผู้เล่นพรสวรรค์สามารถต่อสู้กับอัจฉริยะได้ด้วยการพัฒนาเพการเล่น โดยใช้ตรรกะความคิดแบบใหม่ๆ นั่นแหละคือหนทางที่เป็นไปได้ และนั่นก็คือวิวัฒนาการของวงการฟุตบอลที่เป็นมาตลอดตามความคิดของฉัน เอโกะสรุป อันลีฟังก็ถึงกับตาโตด้วยความตื่นตะลึง เพราะไม่คิดเลยว่าคนมีพรสวรรค์แบบคนปกติ จะสามารถสู้กับคนที่เป็นอัจฉริยะได้จริงๆ อ่า นั่นน่ะเหรอคะ สมการแห่งการวิวัฒนาการ อันลีอุทานออกมา ทางด้านเอโกะ ตาก็จ้องมองจอมอนิเตอร์ที่กำลังถ่ายภาพแผ่นหลังของผู้เล่นคนหนึ่งอยู่ จากนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ใช่ นั่นแหละคือสมการของการวิวัฒนาการ จงเปิดตาซะอิซางิโยอิจินายต้องรู้ตัวได้แล้วนะว่าโลกใบนี้น่ะไม่ได้หมุนเวียนรอบคนที่เป็นอัจฉริยะแบบที่นายคิด แต่อัจฉริยะและผู้มีพรสวรรค์ต่างก็แบ่งเวทีซึ่งกันและกันเป็นปกติของโลกใบนี้ต่างหากเล่าจงรู้ไว้เถิดว่าผู้มีพรสวรรค์แบบนายก็มีเส้นทางของตัวเองที่จะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกได้เอโกะพูดแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่สถานการณ์ในสนามอิงาราชิเป็นผู้เตะบอลจากจุดฟรีคิกที่ได้ฟาวล์โนอาได้บอลแล้วเขาก็เลี้ยงตกไปขึ้นทันทีอิซางิก็วิ่งตามมาอยู่ที่ด้านหลังภายในใจก็พยายามคิดวิเคราะห์อย่างหนักตอนนี้ฉันได้คำตอบมาอย่างหนึ่งแล้วนั่นก็คือฉันไม่มีทางเอาชนะพวกอัจฉริยะได้อย่างแน่นอนการเล่นที่น่าเหลือเชื่อของพวกนั้นคือสิ่งที่ฉันไม่สามารถที่จะเลียนแบบได้เลยแม้สักนิดเอาเป็นว่าแค่จะคิดเฉยๆก็ยังทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำอิซางิสรุปแล้วพลันจิตใจก็คิดย้อนไปถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาแต่เอ๊ะเดี๋ยวนะหรือว่าฉันเข้าใจตัวเองผิดไปที่คิดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาตัวเองต่อสู้ฟันฝ่าแบบผู้มีพรสวรรค์น่ะถ้ามาลองคิดคิดดูแล้วทุกอย่างที่ฉันทำได้ทุกความสามารถที่ฉันมีมันเกิดขึ้นมาได้จากการวิเคราะห์และก๊อปปี้มาจากคนอื่นทั้งนั้นฉันเอาทั้งหมดนั้นมาใช้เป็นของตัวเองด้วยการใช้ความสามารถในการคาดเดาให้เป็นประโยชน์ฉันขโมยมันมาจากทุกคนแถมที่สำคัญก็คือฉันเลียนแบบมาได้แบบย่ำแย่กว่าของต้นฉบับอย่างมากๆเลยนี่หว่าฉันขโมยลูกยิง fake volley ของนางิมาก็จริงแต่ก็ทำได้เพียงแค่ลูกยิง fake volley ง่อยๆเท่านั้นให้ตายสิโว้ยนี่ฉันมันไม่เคยคิดเทคนิคเฉพาะที่เป็นของตัวเองเลยนี่หว่าความจริงของความจริงก็คือฉันมันก็เป็นเพียงแค่ไอ้คนมีพรสวรรค์ชั้นรองที่เก่งกว่าคนธรรมดานิดหน่อยเท่านั้นเองแม่งเอ้ยเจ็บใจชะมัดเลยว่ะอิซางิคิดไปพลางก็กัดฟันแน่นเจ็บใจตัดมาในสนามโนอาเล่นชิงบอลกับไกเซอร์ทั้งสองคนทะลุหลุดลินและโทคิมิสึมาได้อย่างรวดเร็วความเข้าขากันได้อย่างพอดีของโนอาและไกเซอร์ทำให้อิซางิยิ่งรู้สึกเป็นกังวลอาโนอากับไกเซอร์สองคนนั้นเล่นเข้าขากันมากๆเลยนะนี่สินะการเล่นเข้าคู่กันของพวกอัจฉริยะจากนี้ไปคงไม่มีใครอยากที่จะส่งบอลให้กับผู้เล่นระดับรองแบบฉันแล้วแน่ๆถ้าเป็นแบบนั้นแล้วล่ะก็หนทางเดียวที่ฉันจะชนะก็คือจะต้องขโมยบอลมาจากสองคนนั้นให้ได้เท่านั้นอิซางิทำการตัดสินใจที่จะเล็งแย่งบอลจากมุมด้านหลังแต่ยังไม่ทันที่จะได้ขยับตัวอยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งวิ่งแซงหน้าไปอย่างรวดเร็วโลกิกำลังเร่งสปีดความเร็วแสงตกไปหาโนอาที่อยู่ด้านหน้าความเร็วของโลกิทำให้อิซางิตกใจอีกครั้งหือเอ๊ะโลกิโลกิงั้นเหรอโอ้ให้ตายสิวะความเร็วระดับนี้นี่มันคนละชั้นเลยจริงๆอิซางิอุทานออกมาในขณะที่โลกิก็พุ่งเข้าถึงตัวโนอาแล้วเขากระโดดใช้เท้าจับบอลตัดหน้าโนอาไปได้อย่างฉิวเฉียดภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้อิซางิสิ้นหวังจนหน้าซีดไม่มีโอกาสเลยไม่มีโอกาสเลยแม้แต่สักนิดเดียวเพราะระหว่างฉันกับพวกเขามีความแตกต่างทางพันธุกรรมที่ไม่สามารถก้าวข้ามไปได้นะนี่น่ะเหรอกำแพงของผู้มีพรสวรรค์พระเจ้าทำไมนะทำไมท่านช่างไม่ยุติธรรมเลยอิซางิตัดพ้อและในจังหวะเดียวกันนั้นก็มีเสียงของคนคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาไอ้พระเจ้าบ้าเอ้ยทำไมถึงไม่ยุติธรรมเลยวะ เจ้าของเสียงก็คือไกเซอร์ที่ตะโกนออกมาอย่างบ้าคลั่ง อิซางิได้ยินก็ถึงกับหันขวับมามองด้วยความงุนงงสงสัย เอ๊ะ ไกเซอร์ เมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะ ทำไมถึงพูดออกมาแบบเดียวกันกับสิ่งที่ฉันคิดอยู่เลยล่ะ นี่นายกำลังเยาะเย้ยฉันอยู่งั้นเหรอ เพราะนายน่ะไม่เหมือนกับฉันเลยสักหน่อย นายคือคนที่มีลักษณะเฉพาะตัวแบบเดียวกับพวกอัจฉริยะพวกนั้น ดังนั้นอย่ามาทำตัวเป็นผู้มีพรสวรรค์ชั้นรองแบบฉันสิวะ ไอ้อัจฉริยะ อิซางิรู้สึกปลงตก แล้วทันใดนั้นอีกความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมา แต่เอ๊ะ หรือว่าที่เจ้าบ้านนี่พูดแบบนั้น ทั้งหมดก็เป็นเพราะว่าตัวนายเองไม่ได้เป็นอัจฉริยะ แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นเพียงผู้มีพรสวรรค์แบบเดียวกับฉันเท่านั้น อิซางิคิด พลางสายตาก็มองไปยังไกเซอร์ที่ตอนนี้กำลังโกรธเกรี้ยวเจ็บใจอย่างที่สุด และเรื่องราวของตอนที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เนื้อหาในตอนนี้กำลังน่าสนใจเลยนะครับ และประเด็นที่เราจะมาพูดคุยด้วยกันก็มีหลายประเด็นอีกเช่นเคย ประเด็นแรกก็คือ ทฤษฎีวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่เอโกะพูดก็เป็นทฤษฎีในด้านชีววิทยา ที่เราสามารถพบเจอกันได้ทั่วไป ส่วนทฤษฎีวิวัฒนาการของสังคมมนุษย์ ถ้าจะพูดกันให้เห็นภาพชัดๆ ก็คงประมาณว่าเป็นการพัฒนาทางด้านวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตามนวัตกรรมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นๆ โลกที่เราใช้ชีวิตอยู่ในยุคปัจจุบัน ผ่านการรังสรรค์จากบุคคลที่อยู่ในอดีตมากมาย ลองนึกถึงว่าในยุคสมัยก่อนกว่าคนจะติดต่อสื่อสารกันได้ ต้องยากลำบากมาก ต้องส่งจดหมาย ต้องใช้โทรเลข แต่ในยุคสมัยนี้สามารถหยิบมือถือขึ้นมาหนึ่งเครื่อง แล้วสามารถพูดคุยติดต่อสื่อสารกันได้เลยอย่างง่ายดาย เรื่องที่ดูน่าตื่นตาตื่นใจในอดีต แต่สำหรับในยุคปัจจุบันก็คือเรื่องธรรมดาธรรมดา นี่ก็คือหนึ่งในวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นในสังคมมนุษย์ ประเด็นต่อมาก็คือวิวัฒนาการในวงการฟุตบอล ในความจริงแล้วมันก็เป็นแบบนั้นเลย แท็กติกวิธีการเล่นของวงการก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามยุคสมัย ส่วนนักเตะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอัจฉริยะและนักเตะพรสวรรค์ก็มักจะมีอยู่ด้วยกันทุกยุคทุกสมัยเช่นกัน ผมชอบความคิดตรงที่ว่าอัจฉริยะและผู้มีพรสวรรค์ที่จริงแล้วต่างก็แบ่งเวทีของโลกกันคนละครึ่ง ซึ่งมันก็จริงนะครับ เพราะถ้าเราลองมองย้อนไปในวงการฟุตบอล เราจะพบว่าวงการฟุตบอลไม่ได้หมุนรอบนักเตะอัจฉริยะเพียงไม่กี่คน แต่วงการฟุตบอลหมุนรอบนักเตะทุกคนที่มีความเก่งกาจจนก้าวขึ้นมาอยู่ในอันดับโลกได้ ประเด็นต่อมาก็คืออิซางิในตอนนี้ที่ยังคงสับสนอยู่ ผมรู้สึกชื่นชอบนะครับ ที่อิซางิรู้สึกดาวจนเผลอตีค่าตัวเองว่าเป็นพวกนักเตะพรสวรรค์ชั้นรอง ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วชีวิตคนเราก็เกิดขึ้นจากการเลียนแบบคนนั้นคนนี้คนโน้นเอามาใช้เป็นของตัวเอง นี่ก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละ ก็สมแล้วกับความเป็นอิซางิที่พอเวลาดาวหรือผิดหวังก็มักจะกดตัวเองให้ต่ำลงกว่าเกณฑ์ปกติเสมอ แต่ก็คงเพราะแบบนี้แหละมั้งนะครับ ถึงทำให้เวลาที่อิซางิได้สติขึ้นมา เขามักจะถีบตัวได้สูงขึ้นมากไปกว่าเดิม ประเด็นต่อมาก็คือโลกิแสดงฝีมืออีกครั้งแล้วด้วยการวิ่งเข้าไปตัดลูกส่งของโนอาและไกเซอร์ ชอบมากๆเลยนะครับ กับเอฟเฟกต์ความเร็วของโลกิเป็นอะไรที่ความเร็วแสงจริงๆ ประเด็นต่อมาอยากจะพูดถึงคำพูดของเอโกะที่บอกกับอิซางิว่าจงจำไว้ว่าผู้มีพรสวรรค์ก็มีเส้นทางของตัวเองที่จะเป็นนักเตะระดับโลกได้ จากคำพูดตรงนี้ทำให้ผมรู้สึกเอะใจอะไรบางอย่างขึ้นมา ว่าทำไมเอโกะถึงมั่นใจแล้วก็พูดประโยคนี้ออกมาได้อย่างเต็มปากเต็มคำ หรือว่าเพราะที่จริงแล้ว ณ ปัจจุบันมันมีนักเตะคนที่ว่าอยู่ นักเตะที่เป็นผู้มีพรสวรรค์ และก็เป็นนักเตะระดับโลก และคนคนนั้นที่ผมคิดไว้อาจจะเป็นโนอานี่แหละ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะใช่ไหม ก็แค่เดาเอาเฉยๆ และประเด็นสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือคำพูดของไกเซอร์ที่จู่ๆก็ดันคิด แล้วก็พูดแบบเดียวกับที่อิซางิคิด ตรงนี้ทำให้ผมค่อนข้างแน่ใจเลยว่าไกเซอร์คือผู้มีพรสวรรค์ที่ฝึกฝนตัวเองอย่างหนักจนขึ้นชั้นมา อยู่ในระดับเดียวกันกับนักเตะอัจฉริยะ ซึ่งลูกยิงไกเซอร์อิมแพคการตวัดเท้ายิงที่เร็วที่สุดในโลก ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไกเซอร์ฝึกมาได้โดยไม่รู้ตัวตั้งแต่เด็กๆ เพราะในอดีตไกเซอร์เป็นเด็กไม่มีเพื่อน ก็เลยไปเตะบอลอัดกำแพงอยู่ในสวนคนเดียวเสมอๆ และก็คงมีครั้งหนึ่งที่จับจังหวะการยิงแบบนั้นได้ ก็เลยทำให้เป็นทักษะติดตัวมา ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ว่าตอนหน้าเนื้อหาจะเป็นอย่างไร ได้ยินว่าตอนหน้าชื่อตอนว่า I need you หรือชื่อเป็นภาษาไทยก็คงประมาณว่า ฉันต้องการคุณ คงต้องมารอดูกันนะครับ ว่า I need you ที่ว่านี้จะหมายความว่าใครต้องการใคร แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า มาให้กำลังใจพวกเขากันในตอนต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ